เราเกิดมาเพื่อมาเสียสละ เบื้องต้นต้องมาเสียสละความไม่ดี เสียสละอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีออกไป เสียสละวัตถุสิ่งของเพื่อกำจัดความตระหนี่ เสียสละกำลังกายเพื่อให้เกิดกำลังทางจิตใจ ความสุขของมนุษย์จะมีได้ เพราะมีความสุขในการเสียสละนะ จับประเด็นให้ดีๆ เราต้องสละคืน ความยึดมั่นถือมั่น สละคืนความยึดมั่นในตัวในตน มีความสุขในการหายใจเข้า มีความสุขในการหายใจออก มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในความขยัน มีความสุขในการรับผิดชอบ มีความสุขในความอดทน ทุกท่านทุกคนไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่นหรอกนะ การแก้ไขคนอื่นมันแก้อะไรไม่ได้ เราต้องมาแก้ไขตนเองนะ ต้องเป็นผู้ที่มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน เป็นผู้ที่ตั้งมั่น เป็นผู้ที่เสียสละ ทำทั้งภาคประพฤติภาคปฏิบัติอย่างนี้ ทุกคนมันก็จะเห็นตัวอย่างแบบอย่าง การพูดการบอกมันก็จะบอกได้ ลูกหลานมันก็จะไม่เถียง เราอย่าตามใจตัวเองตามอารมณ์ตัวเองนะ เรามีตาก็เพื่อฉลาด มีหูก็เพื่อฉลาด มีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจก็เพื่อฉลาด เมื่อฉลาดแล้วต้องมีความสุขในการประพฤติการปฏิบัติ ต้องเสียสละอย่างนี้ เอาทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา มาใช้มาปฏิบัติ เราทุกคนเนี่ยถ้าไม่มีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้อง ความสุขมันไม่มีหรอก มีแต่ทุกข์ มีแต่สาเหตุให้เกิดทุกข์ อยากให้ช้ามันก็ไม่ช้า อยากให้เร็วมันก็ไม่เร็ว อยากให้พอดีมันก็ไม่พอดี เพราะความอยากมันปรุงแต่งจิตใจเรา ความปรุงแต่งมันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราจะไปวุ่นวายทำไม เหมือนปลามันขึ้นมาบนบกยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งตายเร็ว เราต้องมารู้จักการปรุงแต่งที่มันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การไม่ปรุงแต่งมันจะไม่เป็นโมหะหรือ ไม่เป็นสิ เพราะประกอบด้วยปัญญา ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนเนี่ย ความสุขความดับทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้เอง เราต้องอยู่กับตนเองให้ได้ อยู่กับตนเองก็คืออยู่กับอานาปานสติ หายใจเข้าหายใจออกมีความสุข ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะ ที่เป็นประชาชน ส่วนใหญ่อยู่กับตนเองยังไม่ได้ ต้องฝึกอานาปานสติ หายใจเข้าหายใจออกให้สบาย หายใจเข้าหายใจออกให้มีความสุข เป็นงานฝึกฝน ปฏิบัติขัดเกลาใจให้อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่เช่นนั้นจะอยู่กับตนเองไม่ได้เลย พออยู่กับตัวเองไม่ได้ ก็จะไปฝากใจไปหาเครื่องอยู่อยู่กับที่อื่น อยู่กับโทรศัพท์มือถืออยู่กับการเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นไลน์เล่น Facebook อยู่กับการไปรู้เรื่องของคนอื่น รู้เรื่องคนโน้นรู้เรื่องคนนี้รู้เรื่องชาวบ้านไปหมด แต่ไม่รู้เรื่องของตนเองเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันอร่อยมันน่าอยากมันน่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ ต้องเบรกตัวเองนะถ้ามัวแต่ติดโทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตไลน์เฟซบุ๊กเนี่ยเป็นต้น นั่นมันคือไม่มีกายวิเวก กายเราก็ไม่วิเวกแล้วไปมัวรู้แต่เรื่องของคนอื่นสิ่งอื่นไปหมด เมื่อไม่ได้มาดูกายดูใจตัวเอง เมื่อไม่มีกายวิเวกจิตจะวิเวกได้อย่างไร เราลองมาเช็คตัวเองเนี่ยสำรวจตัวเองดูว่า แต่ละวันผ่านไปผ่านไปเนี่ย เวลาหมดไปกับเรื่องของคนอื่นทั้งนั้น เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องคนในครอบครัวเรื่องการงานแถมยัง เรื่องราวต่างๆที่ปรากฏในสื่อโซเชียลต่างๆที่มันที่เราไปรับรู้ข่าวสารแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย มันมีแต่อารมณ์วิ่งพล่านเข้ามาทั้งวันเนี่ย มันมีอยู่สองอารมณ์เนี่ยท่านบอกว่าอภิชฌาโทมนัส ก็คือชอบไม่ชอบ แต่ถ้าหากมาเจริญสติเจริญสมาธิ มันจะสามารถ วินัยโลเกอภิชฌาโทมนัสสั่งสามารถกำจัดความชอบใจไม่ชอบใจ ความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ ความสุขความดับทุกข์มันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปอยู่กับที่อื่นสิ่งอื่นเลยนะ ทุกคนต้องมาเสียสละ ถ้าไม่เสียสละไม่รู้จะทานอาหารไปทำไมเพราะไม่มีประโยชน์อะไร เรามองดูสิ มองดูโลกทั้งโลกเนี่ยที่เขาไม่รู้จักคำว่าเสียสละ สถานการณ์บ้านเมืองจึงเป็นอย่างนี้พวกเราเห็นกันไหม เราต้องเกิดมาเพื่อมาเป็นผู้ให้ มีความสุขในการเป็นผู้ให้ ถ้าไม่เสียสละเราก็เป็นคนขี้เกียจขี้คลาน ความขี้เกียจขี้คลานคือความยากจนคือความหายนะ ต้องมารู้จักตัวเอง พระพุทธเจ้า ทรงขี้เกียจขี้คลานไม่เป็น จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ขี้เกียจขี้คลานไม่เป็นจึงได้เป็นพระอรหันต์คำว่าปล่อยวาง หมายถึงปล่อยวางความเห็นแก่ตัว ปล่อยวางความขี้เกียจขี้คลาน ถ้าเราไม่ขี้เกียจขี้คลานก็คือเป็นคนขยันต่อด้วยความรับผิดชอบต่อด้วยความอดทนเป็นกระบวนการอย่างนี้ เหมือนกระแสไฟแรงสูงเนี่ย ดังนั้น เราต้องพัฒนาอย่างนี้ พัฒนาจากของเล็กของน้อยให้เป็นของมาก กระแสไฟฟ้าแรงต่ำก็เพิ่มมาเป็นแรงสูง เม็ดฝนแต่ละเม็ดเนี่ย รวมกันมากเข้ามากเข้าก็เป็นสายน้ำเป็นมหาสมุทร อย่ามัวประมาท อย่าเพลิดเพลิน เราต้องมาประพฤติปฏิบัติทุกอิริยาบถนะ ถ้ามีปัญญามองเห็นอย่างนี้ได้ ก็นับว่าเป็นการเข้าใจถูกต้องขึ้นมาตามลำดับ เราก็จะมองเห็น การที่จิตเป็นอิสระ จิตใจปลอดโปร่งจิตใจเบิกบาน ไม่ไปเที่ยวอยากโน่นอยากนี่ ไม่ตามอำนาจของความอยากนั่นแหละ ดูจะเป็นสิ่งที่น่าปรารถนายิ่งกว่า นั่นก็คือความไม่มีทุกข์ มีแต่สติปัญญารู้ว่าควรทำอย่างไร ควรทำอะไร หรือควรทำแค่ไหน ทำเพียงไหนในวันหนึ่งหนึ่ง ก็ทำสิ่งเหล่านั้นไปตามที่ควรทำ ไม่ต้องยึด มั่นถือมั่น เพราะว่าเหตุแห่งความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ร้อนทั้งนั้น เพราะว่าเวลามันไม่เข้าไปด้วยกับตน เวลาเป็นไปตามเรื่องของเวลา คนที่มีความปรารถนาจึงได้มีความทุกข์มากหรือทุกข์น้อย ขึ้นอยู่กับแรงเหวี่ยงแห่งความอยากความปรารถนานั่นเอง ถ้ามีความปรารถนามาก เวลามันก็วิ่งไปเร็วมาก ถ้ามีความปรารถนาน้อย เวลามันก็วิ่งไปช้าๆ ถ้าไม่มีความปรารถนาเลย เวลามันก็หยุดสนิท ไม่วิ่งไป ดังนั้นเราจึงจะเอาชนะเวลาได้ ด้วยการทำลายความอยากเสียโดยประการทั้งปวง